ตั้งค่ายเองแต่สังกัดแกรมมี่ไงฮะมันมีบริษัทลูกของเขาแล้วก็บริษัทแกรมมี่เอ้ยบริษัทโซนี่ค่ะโซนี่
อ๋อ เล โซนี่ เลย
ค่ะ
โอ้แน่เลยไหมบางทีเนี่ย สมมติว่าโอเค เห็นไหมเลขสามเขาจะทำทีมของเขาบริษัทของเขาหรือว่าอะไรอะไรอะไรของเขาเนี่ยสมมติเขาจะทำอะไรอะโรงเรียนสอนภาษาจีนโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นยกตัวอย่างเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีความฝันอะไรถ้าถ้าจะมีเป็นของตัวเองจะมีอะไร
ยังไม่ไกลถึงขนาดนั้นค่ะ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่ามันหกสิบมันมันยังต้องผ่านตัวนี้ก่อนไงแต่ในในความคิดหรือว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาล หรือว่าอยากจะทำอะไรอ่ะบ้านพักคนชราหรือว่าอยากจะทำอะไร ที่เคยมีใฝ่ฝันไหมเลขแปดเนี่ยเราต้องวางแผนเลยนะบอกตรงๆเวลาเนี่ยมันเร็วมากนะอาตมาเองเนี่ยไปอยู่ไต้หวันดูเว็บเฮ้ย ตกใจเลยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงสองศูนย์สามสิบปีผ่านไปแล้วตอนเมื่อก่อนอาตมาเนี่ยเป็นเด็กนะอาตมาเนี่ยอย่างกับเราเนี่ยอายุสิบเจ็ดสิบแปดไป เอ้ยมันเวลามันทำไม
เลขแปดต้องวางแผน
อะไรนะเรายังเป็นอะไรนะเราหิ้วของตามอาจารย์ตามอะไรไป พออาจารย์ตายไปปุ๊บ
เออเลขแปด
อาจารย์จีนก็ตายอาจารย์ไทยก็ตายโยมพ่อก็ตายเอ๊ะเวลาไปไหนมาไหนเมื่อก่อนถอดรหัสชีวิตตอนที่อายุสามสิบหกเจอแต่อะไรนะคนอันนี้แก่ๆใช่ไหมตอนหลังเนี่ยไม่มีแล้วคนแก่ๆจะมีรุ่นรุ่นหนุ่มๆแล้วเราไปกลายเป็นคนแก่ไปแล้วเพราะอะไรหนึ่งเก้าเจ็ดกว่าเลยมาก็เจ็ดสามเลยนะมาก็โอ้ยรู้สึกหันหลังกลับไปอ้าวสามสิบปีตอนนี้อายุห้าสิบละเมื่อก่อนอายุสิบสี่สิบห้าอ้าวมันไวจังเลยไม่เชื่อเนี่ยเราลองถามคุณแม่ดูถามคุณคุณแม่แม่ทั้งหลายที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเอาลองถามดูที่เป็นไงบ้างไวไม่ไวเวลาเราไปทำงานอยู่ไต้หวันอ้าวยี่สิบปีแล้วอันนี้มาอยู่เมืองไทยอ้าวยี่สิบปีแล้วแป๊บเดียว นี่แหละอาตมาเลยว่าเลขแปดเนี่ยเราต้องวางแผนไว้เลยเราไม่ต้องกลัวเราเราคิดแล้วเรามันมันไม่เป็นไรค่อยๆทำไม่ต้องตั้งเป้าไว้สูงแล้วค่อยๆไปทำเล็กๆๆเขียนแผนไว้เลยสิบปีสิบปีสิบปีทำไมแจ็คมาทำไมอะไรเจ้าของอะไรใหญ่ๆทั้งหลายเขาทำอะไรเขามีแผนไว้ก่อนสิบสมมติว่าตอนนี้เราตั้งเป้าไว้อายุสามสิบเราจะต้องมีอะไรละอายุสี่สิบเราต้องมีอะไรละหรือว่าห้าสิบมีอะไรละเราก็ลงมือทำเลย อย่างของอาตมาเนี่ยห้าสิบเนี่ยเพิ่งมาเริ่มสร้างตัวเนี่ยจะสายไปเหมือนกันนะที่สายไปเพราะอะไรโอ้โห พระเพื่อนอาตมาเนี่ย สร้างวัดที่อาตมาล่าสุดอินโดเนี่ยแกสร้างหมดไปแปดสิบแปดสิบแปดสิบล้านดอลลาร์
อาจารย์
สร้างอย่างกับเมืองใหญ่เลยฮะอายุห้าสิบกว่าเอง
ตั้ง ถ้าเกิดตั้งเป้าแล้วมันมันเหมือนกับธรรมะจัดสรรมันไม่มาตรงช่วงเวลาเหรออาจารย์มันจะเป็นโจทย์ตรงนี้ไง
เนี่ย
เหมือน
ไม่
เหมือน
ไม่มันมันสามารถวางแผนได้ไงละครชีวิตเราอะ
มันเป็นมันมันมันเป็นแนวความคิดไง
ถ้าถ้าเรารู้แล้วว่าเราต้องมีการวางแผนไงเราต้องมีแผนเราว่าเราจะทำอะไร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 
เออมันเป็นความคิดก่อนไง อืม
เสร็จแล้วเราก็ทำไปตามแผนเราแล้วเราตัวเราตอนนี้เราตั้งเป้าไว้อายุสามสิบเราต้องมีเงินสักสิบล้านยกตัวอย่างพออายุสี่สิบเราต้องมีสักร้อยล้านอะไรหลังจากเราต้องมีพันล้านหรือว่าอะไรมันได้ไหมได้เราก็ทำอะไรเราต้องเขียน รายละเอียดออกมา
แล้วสมมุติที่ สมมติหนูถามใหม่นะคะ
อ่ะได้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 
สมมติแผนที่เราวางไว้มันทำสำเร็จแล้วอยู่เฉยๆเราถูกเวรคืนบ้านโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวอย่างนี้เหมือนเหมือนที่เกิดขึ้นกับหนูอย่างนี้อาจารย์
อ๋ออันนั้นก็ไปวิบากกรรม
ก็นั่นน่ะสิฮะ
สงสัย นั่นแหละเป็นวิบากกรรมมันอาจจะเป็น
มันมันมันมีมีสองสองสี่หรือเปล่า
<coughs> อ่า
สองสองสี่
ไม่มี
เนี่ยคุณป๊อปเนี่ยสองสองไม่มีสองสามห้าสองสามห้าสองหกแปดสองห้าเจ็ดอืมสองแปดอ่าสองหกแปด
ไม่มีสองสองสี่
มีหนึ่งหนึ่งสอง ก็คือว่าอืมก็อาจจะกลับกลายเป็นเขาเรียกว่าวิบากกรรมไปเออคือสมมติว่าคนที่ สังเกตไหมบางทีคนไม่มีที่อยู่บ้างอะไรบ้างอะไรอะไรบางทีเราเคยกักเคยหน่วงเคยอะไรเอาไว้เคยไปอะไรนะคนเมื่อก่อนเราสมมติว่าบางทีมันไม่ใช่ชาตินี้ไง <coughs> มันเป็นชาติที่อดีตที่ผ่านมา คนเขามีบ้านอยู่ดีๆเราเป็นแม่ทงแม่ทัพเราเป็นอะไรเราสั่งรื้อเขาทิ้งทันทีเลยอ้าวเขาก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไร
หนูหนูเคยนั่งสมาธิค่ะเห็นว่า
เคยเจอไหมเคยคิดไหม
เป็นแม่ทัพแล้วก็ไปบุกบ้านเขาแล้วเขาต้องหอบลูกหอบหลานแล้วหนูเผาบ้านเผาช่องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เห็นไหม เห็นไหม มาแล้วเนี่ยจะมาว่ามันเป็นกรรมไงกรรมที่อดีตชาติเราไปทำกับเขามานี่เราเกิดมานี่อ้าวอยู่ๆดีๆบ้านเราเลยนะเอาเขามาทำถนนว่าอ้าวที่อื่นไม่ไปทำถนนมาทำไมทำนี่แหละเราอดีตชาติที่เราว่าเรานั่งเราเห็นอ๋อมันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่าเนี่ยบางทีเนี่ยพวกที่เป็นแม่ทงแม่ทัพทั้งหลายเนี่ยบางทีสร้างกรรมเยอะเหมือนกันนะบางทีมันต้องมารับ ผลกรรมที่เราเคยอดีตชาติหรือว่าบางคนแค่เศษกรรมนิดหน่อยก็
เหมือนเหมือนหนูผ่าตัดหนูก็นั่งนั่งนั่งสมาธิเห็นว่าว่าเราไปฟันเขาตรงไหนตรงที่ผ่าตัดหน้าอกเป็นรอยมีดเสียบเข้าไปที่หน้าอกเขาเลยอาจารย์
นั่งดูใช่ไหม นี่เนี่ยเห็นไหมนั่นแหละแต่มาไม่อยากพูดนะเพราะพูดเรื่องกรรมเนี่ยมันพูดไม่จบหรอกเพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยล่าสุดนี่แต่มาจะยกตัวอย่างชื่ออาต้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะมันคล้ายๆเมื่อก่อนมาช่วยงานเหมือนเหมือนไอ้นี่เนี่ยแกก็เป็นแม่บ้านไปดูแลคนแก่ดูแลเด็กดูแลดูแลคนแก่ดูแลเด็กเนี่ยแกจะเป็นแม่บ้านด้วยเสร็จแล้วอะไรนะเป็นแม่บ้านเนี่ยพอดีไปทำความสะอาดอะไรมันมีงูมีอะไรฝนตกงูเล็กงูน้อยมันวิ่งเข้ามาเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ฆ่าเจ้าของบ้านบอกเฮ้ยอะไรฆ่าทิ้งเลยงูมันก็เอา เกลือรองเท้าไปงูตัวเล็กๆนิดเดียวไปฆ่างูแต่มันเป็นพิษน่าจะมีพิษนะไม่ฆ่าก็กลัวจะเนี่ยเข้าลงเท้าเลยก็เลยฆ่างูก็ตีตีตีงูงูตัวเล็กนิดเดียวฆ่าตายเสร็จแล้วอ๋อวันนี้มาฝนเป็นฝนเป็นลมฝนตกรีบไปเก็บผ้าพอวิ่งวิ่งไปเก็บผ้ามันลื่นนะไหมปุ๊บโอ้โหปักโอ้โหลั่นเลยเสร็จแล้วพอปักลั่นปุ๊บโอ้โหยังเดินได้ยังได้ยังมากับเจ้านายมาขึ้นลงพอขึ้นเครื่องลงเครื่องจะเดินปุ๊บสุดเลย เดินไม่ได้เลย เนี่ยอาตมาไม่ได้เจอตัวอาตมาแค่โทรศัพท์คุยดูแต่มาว่าอันเนี้ยมันแต่มาไม่รู้มันเหมือนกับมีเสียงมามันอาตมาเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าอะไรแกมาบอกเรื่องงูนี่ปุ๊บอาตมาโอ้ ตายเลย
จองเวร
วิบากกรรมมันไม่ต้องรอเดี๋ยวนี้กรรมเนี่ยเขาว่ามันจิตติด
จอง
จี พี เอส เลยเหมือนกับจรวดหรือว่าปรมาณูมันจะเอายิงลงไหนแม่นน่าดูเลย
มันมาทางไลน์อาจารย์ได้เคยดูนี่ไหมที่คุกอะเชฟ
อันนี้แค่ฮะ
ทำอาหารงูอะแล้วก็ตัดหัวงูอะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วงูมันถูกตัดแล้วนะ
อ่า
มันยังกระโดดฉกจนกุ๊กคนนั้นตายอ่ะได้ดูไหม
โอ้ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นอันนี้
เออเดี๋ยวหนูจะหาให้ดู
เดี๋ยวได้ได้ได้
กรรมมันมาทางไลน์แล้วตอนนี้
นะเออใช่มันเดี๋ยวนี้
จริง
<coughs> โลกกรรมเนี่ยมันแบบว่าไม่ต้องพูดถึงเลยมันไวมากที่ใช่ไหมตอนหลังเนี่ยพอ มันนี้ปุ๊บเดินไม่ได้ต้องเอารถเอ่อปเต็กตึงเข้าโรงพยาบาลเอ็กซเรย์กระดูก ทีสิบสองแบบว่าสุดหมอนรองกระดูกสุดอะไรเงี้ยพอไปปุ๊บแกก็อ่าเดือนหนึ่งแกก็ไม่ได้ไปหาหมอนะก็ใส่เสื้อเกราะใส่อะไรแล้วก็ไปเจอหมอบ้านๆหมอบ้านๆก็อะไรนะให้เพื่อนกันอ่ะช่วยนวดฉันฉันไม่สบายไอ้นั่นก็เหยียบเสร็จแล้วไปหาไปพักที่วัดนั่นเป็นมีเจ้าทรงมีปู่หลวงปู่ก็เหยียบขึ้นอะไรโอ้โหแกก็โอ้ยไม่ไหวแล้วปู่ปู่ปู่พอแล้วพอแล้วพอไปเช็คอีกทีปุ๊บตอนนี้หมอหมอคนแรกบอกว่ากระดูกเคลื่อนอ่าไอ้คนแรกก็กระดูกร้าวไอ้ไอ้คนที่สามไปเช็คให้ดีๆแต่มาไม่กล้าไปจัดให้นะเพราะแต่มาก็กลัวใส่เสื้อเกราะอะไรนะวันนี้เสร็จแล้วสุดท้ายแต่มาบอกให้ไปเช็คดีๆอันนี้อาการแต่มาตรวจดูแล้วมันเป็นโรควิบากกรรมอีกนะแล้วบอกว่ามันมันน่าจะโดนคนเหยียบคนนวดคนอะไรมันสาหัสละแต่เขาก็ไม่ได้บอกหมอนะที่จริงตอนมัน ลื่นล้มเนี่ยมันยังไม่หนักแต่พอไปนวดไปเหยียบไปอะไรปุ๊บหนักกว่าเดิมอีกอ่าเลยก็ <coughs> ตอนนี้อาตมายังไม่ได้โทรไปเช็คว่าผ่าหรือยังเพราะว่ามันลุกมาไม่ได้เพราะว่ามันลุกก็ได้โอ้โหนั่งก็โอ้ยลุกโอ้ยมันกระดูกข้อที่ ทีสิบสองเนี่ย มันยุบมันอะไรละมันต้องหมอก็บอกว่าผ่าอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมบางทีเนี่ยโอ้โหอาตมาเห็นเลยว่าวิบากกรรมเนี่ยคือว่าบางครั้งที่ว่าใครทำอะไรไปคนนั้นก็ต้องยอมรับเราไปทำแทนไม่ได้เราช่วยไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหม อันเนี้ยก็มันอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับเลขสามเห็นไหม ถ้าเขามีที่มีมูลนิธิมีชมรมมีร้านมีบริษัทต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ต้องกลัวเลยเขาจะพูดเสียงดังได้อะไรได้หรือว่าจะเปิดโรงเรียนจะเปิดอะไรสอนได้เลยแต่ถ้าเขายังไม่มีเนี่ยยังไม่มีอะไรเขาจะพูดก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นสมมติเราบริษัทหรือว่าอะไรมันไม่ใช่เป็นของเราเราก็กลัวๆอยู่ ต่อไปเราให้เขาทำเต็มที่เลย power มอบให้เขาเนี่ยเขาก็จะบริหารจัดการเต็มที่เลยอะไรทำนองนี้ เข้าใจไหมโอเคอ่าผิงผิงมีอะไรถามไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะอ่าโอเคเลยมายี่สิบนาทีโอ้แล้วมันน่าดูเลย <laughs> อ่าเนี่ยไม่ว่าใครที่อายุยังไม่ถึงตรงนี้เราสมมุติว่าหกสิบเนี่ยอันนี้หกสิบเอ็ดสิไม่ใช่หกสิบสิ หกสิบเอ็ดขึ้นไปเราก็เอาหกสิบเอ็ดตั้งมันลบเห็นไหมมันลบได้อ่า <coughs> หกสิบเอ็ดตั้งลบเจ็ด อ่าสมมุติว่าอยากจะมีอะไรนะบริษัทมีอะไรเป็นของตัวเอง
เป็นข้าวเหนียวเรียนจบครับ
เหลือห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ลบเจ็ด
ก็ปีสองพันห้าร้อย
สี่สิบเจ็ด
เขาไป
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ไปมันมัน
สิบเจ็ดลบสิบ สามสิบสาม ใช่เปล่า ยี่สิบหก ใช่ไหมเนี่ยคุณเอกช่วยดูหน่อยอาตมาจำได้ไหมห้าหกเจ็ดลบเจ็ดห้าสี่ห้าสี่ลบเจ็ดเหลือสี่เจ็ดสี่เจ็ดลบเจ็ดเหลือสามสิบสามสามสิบลบเจ็ดยี่สิบหกเนี่ย เปิดร้านเปิดธุรกิจของตัวเองได้เลยเปิดค่ายตัวเองได้เลยอ่าเปิดอะไรของตัวเองได้เลยแล้วต่อไปเราไม่ต้องกลัวเลยแต่เราเราต้องฝึกฝนทีนี้เราไปเราจะพูดอะไรได้เลยเป็นบอสเป็นอะไรได้เลยสบายเลย แต่ต้องมาตอนนี้แต่บางทีไหม
จานจานตรงนี้ผิดครับ
ตรงไหน
สี่สิบ เจ็ดลบเจ็ดต้องต้องเหลือสามสิบเออเออเหลือสี่สิบเดี๋ยวนะ
อ๋อใช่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 สี่สิบก่อนใช่อ๋อใช่ใช่อาตมาเลือกไป
อ่าตรงนี้ที่ที่จะมี
สามสิบสามใช่ไหม
สามสาม
อ๋อใช่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกอ๋อใช่เมื่อกี้ หล่อนไปช้าไปหน่อยนะยี่สิบหกเนี่ยยี่สิบหกก็ได้สามสิบสามก็ได้สี่สิบก็ได้สี่สิบเจ็ดก็ได้ห้าสิบสี่ถ้าเรายังไม่ยอมมีไม่ยอมรับภาระไม่ยอมอะไรนะไม่ยอมอ่าอันนี้
ไม่ยอมท
เราก็นั่นอ่ะหกสิบเอ็ดนั่นนะอ่าหกสิบเอ็ดนี่แก่ไปนะนานไปนะอ่า เดี๋ยวนี้เราเห็นไหมเด็กๆหรือว่าอะไรนะเป็นเจ้าของเลยนะอย่างกับอ่าอะไรนะอ่าเท่าแก่น้อยเห็นไหม อายุยี่สิบห้ายี่สิบหก เปิดบริษัทเท่าแก่น้อยตอนนี้ นอนพีพงอย่างเดียวแล้วไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเหนื่อยละเห็นไหมมันอยู่ที่ว่าเราจะวางแผนจะเอาไม่เอาจะทำไม่ทำแค่นั้นเรามีแผนการไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแปดแปดแปดเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้ตามตามที่ว่าถ้าขึ้นสูงคิดอะไรสมปรารถนาเลยเราลงมือทำเลยเนี่ยเรายิ่งมีเรายิ่งทำเราสำเร็จแล้วเราก็ยิ่งเอาเงินเอาทองไปทำบุญทำทานไปช่วยเหลือคนยากคนจน ได้ต่อ โอเคเพราะว่ามีคุณอะไรหมวยนอนข้างนอกนะเดี๋ยวก็จะกลับไปดึก โอเคหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง <coughs> โอ เมื่อกี้เราแผ่เมตตาเราไหว้พระแล้วนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ โอเควันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมนะพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะแปดโมงครึ่งสาธุ
นี่หนูไม่สายแล้ว
นะ
นี่หนูไม่สายแล้ว
ไม่สายเลยนะ เลขห้านี่ต้องเป๊ะเป๊ะตรงเวลาเนี่ยนะต้องใส่โปรแกรมถ้าเราใส่โปรแกรมเราก็จะตรงเวลาเลขห้านี่สั่งจิตได้จิตสั่งได้แต่ถ้าเรา อาจารย์ยังไม่เริ่มอาจารย์น่าจะเริ่มสักเก้าโมงแล้วมาถึงเก้าโมงพอมาถึงก็เก้าโมงพอดี รถติดรถอะไรก็ได้แล้วนะโอเค อ่ะวันนี้การบ้านนะอย่าลืมนะถ้าใครยังไม่ง่วงนอนให้ไปทำไว้พรุ่งนี้เช้าเราจะคุยเรื่องนี้ นะอายุเจ็ดขวบเรียนหนังสืออายุสิบเอ็ดขวบมาเมืองไทยอายุนี่เท่าไหร่เท่าไหร่ติ๊ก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 ไว้อ่าเอาเราเราแต่งงานครั้งแรกมีลูกครั้งแรกอ่าอะไรที่ว่าดีสุดๆแบบว่าที่เราจำได้เร็วสุดๆเอาเราเอาแบบที่สุดๆๆที่เราจำได้จำความได้เจ๊งไปเลยเอ่อล้มละลายสิบล้านโอ้ตรงนี้อ่าพอเราจะมาดูโอ้ระวังนะมันจะมาถึงเราอีกรอบหนึ่งละประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะบอกถ้าเรามานั่งคิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะอันนี้เวลามันจะไม่ทันนะแต่มาก็จะยืดเวลายาวมาทำเป็นยังไงเดี๋ยวคิดนั่งคิดก่อนอ่าแต่มาก็ลืมละอ่าคนยิ่งคนนี้เกียรตินะ
เออล้มละลาย จำไม่ได้ สี่สิบกว่านี่แหละ ลืมเจ๊งไป สี่สิบกว่าเนี่ยแหละ
อืมโอเคนะพักผ่อนเนาะอ่าถ้าใครว่างก็คืนนี้อย่าลืมนะให้เวลาขอเวลาสักสิบนาทีสิบห้านาทีไปทำเลยไม่ว่าเรื่องแต่งงานเรื่องหย่าเรื่องมีลูกเรื่องผ่าตัดเรื่องเจ็บเรื่องป่วยอุบัติเหตุรถพลิกรถคว่ำหรือว่าอะไรดีๆไอ้ดีๆก็มีนะไอ้ที่ไม่ดีก็เขียนไว้เราจะได้รู้ว่าเหตุมันจะเกิดดีไม่ดีดีไม่ดีปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ระวังอ่าที่อ่าอ่าที่มันจะถึงเนี่ยอ่าประมาณนี้นะ
จำไม่ได้
แต่ว่าหนูว่าถ้าเอาตามบัตรเอาตามวันเกิดจริงๆควรเอาอะไรดีกัน
อ่าของของเขาปริ้นมานี่เอาเอาเอาของบัตรว่าของจริง ที่เขาปริ้นมานี่ของบัตร
เอาที่ ที่กับปีใหม่นี้เอามาทั้งสองอันเลยค่ะ
เอามาทั้งสองอันเลยอ่ะ ได้เหมือนกันเรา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 เพราะว่าของเราเนี่ยมันมีแค่ต่างกันแค่ อะไรนะยี่สิบสองกับยี่สิบสามต่างกันแค่วันเดียวไง อ่า อ่านั่นแหละได้ทั้งสองอ่าเราไปดูเลยแต่เราเอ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 าปีไหนสักปีหนึ่งก็ได้อ่าไม่เป็นไร <coughs> นะ
เขาให้สองชุดก็ชุดหนึ่งก็เป็นของอันหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งเขาให้สองชุดนี่
ไป
ใช่ไหมเขาให้สองชุดใช่ไหมล่ะสี่แผ่นไงสี่แผ่นก็เอาชุดนี้
มีสี่แผ่นเนาะเนี่ยมีสี่แผ่น
ของอันชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งเขาก็ให้มาสี่แผ่น
ใช่ ใช่ อืม อ่ะ
อาจารย์หนูขออนุญาต
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยสรุปอ่าแต่ละคนในบั้นปลายชีวิตห้าช่วงเนี่ยเลยสรุปหน่อยหนึ่งอันนี้มันดึกแล้วนะไม่ต้องสรุปนะอืม
จะขออนุญาตถามอาจารย์นิดเดียว
อืม
พี่จะสอนเหรอคะ
เพราะอาจารย์บอกว่าหนูเนี่ยสะสม
พี่จะสอนเหรอคะ
เนี่ยอันเนี้
นี่สิ
พี่จะสอน
ยไอ้ที่อาจารย์
ครับที่
เหรอคะ
บอกว่าต้องสะสมยี่สิบสองทับ
เอานี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอัน
สี่
อืม
นี้พี่จะสอนอะไรหรือเปล่า
ยี่สิบสามทับห้า
ไม่
ใช่
หนูก็ว่ามัน
ไม่มีอันนี้ไม่มีแต่อันนี้
ก็ถูกสิ
อาจารย์ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบ
ที่อาจารย์ให้สรุปไงตรงนี้ไง
อ่าค่ะค่ะ
อ่ะเนี่ย
เนี่ยอาจารย์
อืม
ตอนนี้เหมือน
อาจารย์
ไม่หมายถึงว่า
กัน
ว่าไง
ณปัจจุบันนะพี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบหกหกหกเนี่ย
ที่อาจารย์นะพี่จะสอนเนาะ
เนี่ยระหว่างอายุเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ก็แค่รอพรุ่ง
อ๋อ
อายุอายุสี่สิบ
นี้ไงครับ
อ๋อโอเค
เอ็ดถึงหกสิบเนี่ยไหมเลขหก
หนูกลับก่อนนะ
ครับ
เนี่ยเลขหกเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ทำไม
ครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นหมอดูจะเป็นหมอรักษาจะเป็นหมออะไรหรือว่าคนมารักษาเราดูแลเราเนี่ย
หรือไม่เข้าใจตรงไหนเอาค่อยมาพรุ่งนี้
เราต้องมา อันนี้ตรงเรา
เออ
แล้วกัน
พรุ่งนี้หนูมาหาพี่เช้านะ
จริงๆหนูก็ทำงานเกี่ยวกับดูแลรักษาคนนะ
นั่นแหละ
คน
service หรือว่าบริการเกี่ยวกับงานบริการด้วยนะเนี่ยขายประ
ใช่ ใช่
หนูต้องขับยี่สิบ
กงประกันนี่ก็ใช่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นาที
เนี่ยก็เลขหกเหมือนกัน
แล้วก็ แล้วก็หนูก็ขายสเต็มเซลล์ด้วย
ก็ถูกสิ ใช่นั่นแหละได้
ก็แต่อาจารย์มาทักทายว่าหนูจะจะจะเป็นหมอหรือจะให้คนอื่นเป็นหมอหนูหนูจะจะเป็นหมอเองดีกว่าหนูไม่อยากให้คนอื่นเป็นหมอเลย
ก็นั่นแหละที่เราตรงสต็อกก็เพราะเลขหกนี่ไงที่ว่าเขาเมื่อเราเราเจ็บเราป่วย
อาจารย์แล้วเนี่ยตรงเนี้ยสองเลขเนี้ยสองเลขเนี้ยอาจารย์
ก็แต่พอมาถึงอันเนี้ยเห็นไหมเราต้องออกกำลังกายต้องเอ่อออกกำลังกายต้องอะไรเนี่ยต้องขยับเขยื้อนหน่อยๆต้องลดน้ำหนักต้องอะไรเนี่ยมันต้องมีเพราะว่าแต่เลขอะไรที่อ้วนคือว่าเลขสี่กับเลขเก้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันลดไม่ได้ยิ่งลดก็ยิ่งอ้วนอะไรทำนองเนี้ยแหละ
อืม อืม
ไปบ๊ายบาย
ได้เลยค่ะ
หวัดดีหวัดดี วันนั้นยังไม่ได้กิน
ขับรถดีๆนะเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ป่ะ เห็นป่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะผิง
มาละขึ้นบ้านแล้ว
ไหนดูดูให้หน่อย รักผิงมากเลยอ่ะ
แฟนหนูต้องหล่อนะ
ใช่สิต้องหลอก เอาเดี๋ยวหนูต้องเอา
เอ้า
เอา เอากลับมา นะ
มันจะมี
อาจารย์หาอะไรคะ
ไม่เดี๋ยวไปชาร์จ
ตลกอาจารย์นะหนูจะไม่หนูเป็นผู้หญิง
อาจารย์คะอันนี้ถามนะคะ
แล้วจะเจอวันพฤหัส
อ่า
อันนี้อันนี้หมายถึงยังไงคะเนี่ย
ด้วยนะ เฮ้ยดูอะไรลูกกัน
หนึ่งสองสาม
อ๋อลืมบอกไปอายุเนี่ยมันรวมในท้องไปปีหนึ่งนะสมมติว่าตอนนี้เราอายุอ่า
เลยเนี่ย
ห้าสิบเจ็ดก็เป็นห้าสิบแปด
หนึ่งเก้าหกสิบเจ็ดใช่ไหมหกสิบเจ็ดนี่ อืมหกสิบเจ็ดปีนี้ปีสองศูนย์สองสี่ใช่ไหม สองสี่อยู่ตรงนี้ห้าสิบแปดอะแต่ในห้าสิบแปดเนี่ยมันต้องรวมในท้องอีกปีที่เนี่ยได้เราประมาณอายุห้าสิบเจ็ดอ่าใช่ไหม ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันรวมในท้องไงของจีนเขาได้เขานับ
ใช่ใช่
นับในท้อง
แต่เอาของไทยนี่คิดห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ของหนูจะคิดเป็นเอาเอาของบัตรของจริงหรือว่าของบัตรดี
ก็เราเขียนทั้งสองอันได้ก็ได้มันไม่ต่างกันเท่าไหร่ อ่าลองลองดูแล้วก็ติ๊กเราเราเอาสักอันหนึ่งก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่สับสน อืม
อันนี้อันนี้ไม่เห็นว่างงตรงนี้อะไรหนึ่งสอง
อ๋ออันนี้อายุไงอ่านออกเหรอ
อายุอายุอ่ะอายุนี่ค่ะ
อายุหนึ่งขวบ
หนึ่งขวบสองขวบอ๋อ
ในท้องแม่สองขวบสามขวบสี่ขวบอายุหนึ่งขวบก็เนี่ยสองหกอ่าอันนี้สองหกแปดไงนี่เป็นปีหกเจ็ดใช่ไหมสองหกแปดใช่ไหมมันเราเอาวันเดือนปีเกิดเราไป
อ๋อ
งูจะเอาไว้อ่านหรือให้เอาไว้ให้
ใส่ป๊บเห็นไหมหนึ่งเก้าหกเจ็ดเดือน
ใช่ค่ะ
ติ๊กไปป๊บมันออกมาเลยมันคำนวณแล้วที่เราคำนวณ
เดี๋ยวค่อยเรียนที่จะเรียนแต่กระดูกหนูจะยืมไปซีหลอกทีเดียว
ตอนบ่ายเนี่ยเห็นไหมดูปีดูปีดูวันเปลี่ยนวันดูปีเปลี่ยนปีเนี่ย
จะเอาไปซีหลอกทีเดียว ไม่จดแล้วเพราะลายมือโอ้โห
มันตัวเนี้ยมันเอาแต่ปีมาเดือน
อ่า
ดูลายมือหนูสิอ่านออกไหม
วันเดือนกับวันเราไม่ได้เอามา
อันนี้อันนี้ก็สมมติว่าอายุ
อ่านได้ แต่คนอื่นจะอ่านลายมือหนูไม่ได้
เราจำไม่ได้จำได้ยี่สิบเราก็เขียนตั้งแต่อายุยี่สิบ
ใช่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 ได้ได้
มีอำนาจปริมาณมาก
อะไรอะไร
สมมติอายุยี่สิบเราย้ายไปไต้หวันอายุยี่สิบเราไปแต่งงานอายุเอ่อเอ่ออายุยี่สิบสี่เรามีลูกมีอะไรก็ใส่ไปไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้ก็ตกรหัสใช่ไหมคะเนี่ย
อ่าใช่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 
รหัสว่าตรงไหมอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละใช่ใช่ใช่
ว่าตรงไม่ตรง
อืม
ค่ะอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวปิดก่อน ไม่ได้ปิด
อาจารย์ขออนุญาตเอาที่
จะเอา